ลุงสิซิมให้เบิ่งนี่ นี่ มันเป็นจังซี่แกนี่
ต้องซิดพร้อมบ่
ให้คือเบานี่
สวัสดีตอนเช้ามื้อฟ้าครึ้ม เบย ออกกำลังกายวันละนิดจิตแจ่มใส ใครทำตกได้ทำอะไร ได้ล้างจานเนาะ
ได้
เอา เอา ตายละ เอา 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 เอา
จะกินปิ้งหมู
จ้า จ้า
จะกินปิ้งหมู
บอกให้เฮ็ดแต่เดิกๆ พุ้นเนาะแกน
เอาข้าไปวัดอยู่เนาะ
บ่แม่น ว่างหันลุงวุฒิเฮ็ดหยัง
กินป่นไข่
เจ้าของอิ่มแล้วเฮ็ดไดบาดนี้
เจ้าของอิ่ม ฮะ
เจ้าของอิ่มแล้วบ่เฮ็ดให้หลาน
อิ่มแล้วก็สิไปนอนเว้นท่อนตัวไป
วุฒิ วุฒิต้องเอามีดมาปาดครึ่งอันนี้ออก มันค่อยได้เรียง
มีดอยู่แค่อีหล่ะ
เออ จังสีได้ไหม นั่นล่ะ
บาร์บีคิว
บาร์บีคิว ซอสบาร์บีคิวหนูล่ะลูก
อยู่ในช่องสีชมพู
ไม่ใช่ อยู่ในโต๊ะกับข้าวที่ในครัว เบิ่งป้าสิไปเฮ็ดดอก มันต้องเอาใส่อันนั่นก่อน
ผู้ใด
ฝนตก ฝนตก ย้ายแม่วุฒิ ย้ายเตา
ฮะ
ฝนตก ย้ายเตา ย้ายเตา
โอ้ย อีหล่าตีนถีบไว้เด้อเตาอะ ไปทางไหนล่ะ
มาเรียกเข้ามา โค้ง โค้งมาพี้ โค้งมาพี้ เพิ่นอยากใส่บาร์บีคิว ไม่ต้องใส่เยอะนะ พอ เพิ่นเฮ็ดหมูบาร์บีคิว เอา
อิหยัง เอาอิหยัง
พ่อหัวให้ มันค่อยมีความเครื่องเทศนิดนึง
ถูมาทางนี้ลูก นั่นแหละ
สะออนเด้หม้อเนื้อย่าง พูดเบิ่ง หม้อเนื้อย่างหลี เอา หมูบาร์บีคิวเด้นี่ เออ ถ้าตอนเดียวนั่นล่ะ ตอนนั้นน่ะไว้ป้อนน้องมันยังบ่เผ็ด
แม่เอาตอนนี้ด้วย เอาสองตอน
กินหมดเหรอ กินเบิดอีหลีนี่ติ
เดี๋ยวให้มันแห้งก่อนค่อยทาอีก
ไม่ ทาแค่นี้เดี๋ยวมันเผ็ดไป
แกงกินเผ็ดได้อยู่
ไข่กันแน่นะที่อยาก โอ้ พอลืมนะ คนกินป่นไข่เบิด เบิดตั้งว่าจานหนึ่ง
เพียงหนึ่ง
สุกแล้วล่ะเนี่ยพอ มา มา
มาสุกจังได๋ไทยเจ้าคุณ จนยับมาพี่
จนพี่
เสร็จแล้วครับ คุณหนูครับ มันฮ้อนเด้อ
คุณผู้ชายไปนั่งนำคุณหนูเลยไป
โอ้โห หอมมากเลย ฉันร้องไห้
หืม
แซ่บบ่
ยังบ่กิน
บ่
ต้องใส่ซอสอีกดีกว่า
ชิมดูก่อน เผื่อเค็ม
จับแหนเลยลูกบ่ต้องเอาอันนั้น แหนเลย
มันคือเป็นเมียนแฮน เค็มอยู่บ่
ไม่ใช่เลย
เพิ่นแล้วเพิ่นทำท่ามานั่งเฝ้าความจริงแล้วเพิ่นกินแล้วบ่เกียน
กินลงไป
นี่พ่อลุงสิซิมเบิ่ง นี่มันเป็นจังซี่แกนี่
ต้องซิดพร้อมบ่
ให้คือเบานี่ แซ่บ
บ่มีเขียวเนาะ
ครับ ไปดูให้เบานี่ กินลูกกินหลายๆ มันไม่สิจ้อย เดี๋ยวพ่อสิลูกซึกพิษ
ให้จอยแน่ก็ให้จอยแน่
พอแล้วเห็นคักแล้วเบานี่สิได้
ทำไมกินสะอาดจังเลยติ
กินแบบมาร้องไห้ เหลือเยอะอยู่เลย
เอาตอนไม่เถอะ นี่เบิ่งพ่อเสียวให้นี่ เออนั่นละ ใช้แต่เนี่ยมันบาดลูก เอา อืม
เหยียบถือตา แล้วกินข้าวแซ่บ
เงียบ ปวดหอนลงความ
เออ